หัวใจสำคัญของการดับเพลิงคือ
นักดับเพลิงต้องปลอดภัยแต่ส่วนที่ว่าไฟดับนั้นเป็นโบนัส
อาจารย์แสดงว่าอาจารย์ไม่สนใจว่าตรงนั้นจะดับได้หรือดับไม่ได้
ไม่เชิงครับ ถ้าเราไปดับไฟแล้วเราต้องเสียชีวิต มันก็ไม่ใช่สิ่งที่เราอยากจะเห็น ตามสถิติเนี่ยเราเสียชีวิตจากการสำลักควัน
มากกว่าถูกเผาไหม้
มากกว่าถูกเผาไหม้ด้วยองค์ความรู้ตรงนี้ สถิติตัวนี้เลยก็ทำให้ผู้คนมากมายพอไฟไหม้พื้นที่ใดก็ตามก็เลยจะไปทำลายประตูกระจกหน้าต่างให้แตกซะเพื่อเอาควันออกแต่กลับกันเขาไม่ได้สำลักควันตายเขาถูกเปลวไฟเผาตายแทน
ห้องนี้เกิดเพลิงไหม้นี่ไงห้องนี้เกิดเพลิงไหม้นี่ไง
เห็นไหมว่ามันไม่ทันตั้งตัวไง
Top People ทุกวันอาทิตย์ 18:10 น.เป็นต้นไปทาง Top News JKN 18